สวัสดีครับสวัสดีแฟนหมัดมวยทุกๆท่านครับคลิปนี้ครับก็จะพาแฟนหมัดมวยครับมาดูน้ำหนักเนื้อตัวครับรายการมวยไทยเจ็ดสีนะครับที่จะทำการแข่งขันกันในวันนี้นะครับวันอาทิตย์ที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับก็จัดกันที่สนามมวยช่องเจ็ดสีนะครับมีการถ่ายทอดสดทางช่องเจ็ด เอช ดี หมายเลข สามสิบห้า นะครับเริ่มถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปนะครับก็เป็นหน้าที่การจัดของทีมงานเกียรติเพชรเช่นเคยนะครับก่อนที่จะไปดูรูปร่างน้ำหนักเนื้อตัวครับรายการมวยไทยเจ็ดสีที่จะทำการแข่งขันกันในวันนี้ครับเช่นเคยครับต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักของเราก่อนนะครับพักยกสองสี่นะครับมวยพักยกระบบอัตโนมัตินะครับฝากถอนโอนไวนะครับเปิดให้เล่นทุกยกครับเปิดราคากลางอากาศนะครับให้ท่านได้ออกตัวบางทุนครับขั้นต่ำเพียงแค่สิบบาทนะครับราคาส่งตรงจากเวทีเลยนะครับการเงินมั่นคงผมการันตีได้ครับถ้าเกิดว่าแฟนหมัดมวยท่านใดที่สนใจนะครับก็สามารถแอดไลน์เข้าไปสอบถามกันก่อนได้ที่ แอท พี เค สองสี่ นะครับต้องมีแอดนำหน้าด้วยนะครับท่านต้องบอกว่าเลือดมวยไทยแนะนำมานะครับรับประกันการเงินมั่นคงไม่มีผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ แอท พี เค สองสี่ นะครับ แต่บอกนะครับมาดูกันที่คู่ที่หนึ่งครับเปิดหัวรายการในสัปดาห์นี้ครับเป็นมวยรอบปูนเสือครั้งที่ยี่สิบสามครับใครแพ้ตกรอบทันทีนะครับใครชนะก็จะผ่านเข้าสู่รอบแปดคนสุดท้ายนะครับนิวปกรณ์สอโชคมีชัยครับพบกับยอดนาทีพดุงชัยมวยไทยนะครับในพิกัดหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์นะครับมาดูกันที่มุมแดงกันก่อนครับนิวปกรณ์สอโชคมีชัยครับหรือว่าเจ้านิวปกรณ์มรวมใจเพื่อนครับนักชกวัยสิบเจ็ดปีจากจังหวัดนราธิวาสนะครับนิวปกรณ์ตัวนี้ก็เป็นมวยฝีมือนะครับเป็นมวยฝีมือมวยขวานะประเภทตั้งรับจับทางครับเตะขวาต่อยขวาเตะตั้งขวางขานะวงในขวางเสียบขวางแทงครับประเภทฝีมือได้เข่าได้นะครับสูงยาวเข่าดีนะครับสำหรับทางด้านของเจ้านิวปกรณ์นะครับเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยสอโชคมีชัยนะครับเมื่อเช้าครับขึ้นเหยียบตาชั่งได้หนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ตามพิกัดนะครับน้ำหนักปล่อยๆก็ห้าสิบสามกิโลกรัมนะครับสำหรับทางด้านของเจ้านิวปกรณ์นะครับ ส่วนคู่ชกครับเป็นยอดนาทีพดุงชัยมวยไทยครับนักชกวัยสิบห้าปีจากจังหวัดสุโขทัยนะครับยอดนาทีตัวนี้ก็เป็นมวยอาวุธครบเครื่องนะครับเป็นมวยขวาเช่นกันนะประเภทเตะขวาต่อยขวานะครับเตะต่อยแรงครับวงในปั้มรัดมัดตีเหนียวนะครับหลักเหลี่ยมตัวดีเลยนะครับเป็นมวยฝีมือนะครับสำหรับทางด้านของเจ้ายอดนาทีนะครับเมื่อเช้าขึ้นเหยียบตาชั่งได้หนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ตามพิกัดเช่นกันนะครับน้ำหนักปล่อยๆก็ห้าสิบสองกิโลกรัมนะครับน้ำหนักปล่อยๆน้อยกว่าหนึ่งกิโลนะสำหรับทางด้านของยอดนาทีนะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับก็เป็นมวยรอบปูนเสือครั้งที่ยี่สิบสามครับใครแพ้นี่ตกรอบทันทีนะครับใครชนะก็จะผ่านเข้าสู่รอบแปดคนเลยนะครับนิวปกรณ์นี่ก็เป็นมวยฝีมือนะครับครบเครื่องหลากหลายเลยนะครับประเภทเตะตั้งขวางคาดักเสียบดักแทงนะครับขวางหน้าปลายหน้านะครับหมัดศอกอันตรายอาวุธจัดจ้านเลยนะครับซ้อมอยู่สอโชคมีชัยค่ายใหญ่นะครับในขณะที่ยอดนาทีก็ประเภทอาวุธครบเครื่องนะครับเตะต่อยแรงกล้าแลกกล้าบวกนะครับเก๋าเกมแล้วสำหรับทางด้านของยอดนาทีตัวนี้นะครับ สำหรับมวยคู่นี้ครับเบื้องต้นเนี่ยผมชอบไปที่นิวปกรณ์สโชคมีชัยครับดูว่าซ้อมอยู่ค่ายใหญ่ค่ายดังนะดูว่ามาตรฐานความเชื่อถือจะดูดีกว่านะครับแล้วก็มาชกที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีนี่ สองสาม ครั้งละนะเริ่มคุ้นชินละนะครับนะครับกระดูกมวยการผ่านมวยเบอร์มวยนะครับชื่อมวยนี่จะดูดีกว่านะครับมองว่าวันนี้น่าจะผ่านได้นะครับออกชอบไปที่นิวปกรณ์สโชคมีชัยครับดูดีกว่านะครับจะเอาชนะยอดนาทีพดุงชัยมวยไทยเข้ารอบแปดคนสุดท้ายได้นะครับเลทเปิดขึ้นมาอยู่ที่นิวปกรณ์ ห้าสอง เลยนะครับแพงหน่อยนะครับแต่ว่าออกชอบไปที่นิวปกรณ์อยู่นะครับ คู่ที่สองครับก็ยังเป็นมวยรอบปูนเสือครั้งที่ ยี่สิบสาม ครับใครแพ้ตกรอบนะครับใครชนะก็จะผ่านเข้าสู่รอบแปดคนสุดท้ายนะครับหนึ่งสยามสเดชพันธ์ครับพบกับเพชรตะวันเพชรจินดานะครับในพิกัดหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์นะครับมาดูกันที่มุมแดงกันก่อนครับหนึ่งสยามสเดชพันธ์ครับนักชกวัยสิบเจ็ดปีจากจังหวัดตรังนะครับหนึ่งสยามตัวนี้ก็เป็นมวยเข่านะครับเป็นมวยเข่าครบเครื่องครับประเภทเปิดเกมเดินจับเดินตีนะครับเข่าในเหนียวแน่นครับหัวจิตหัวใจนี่เกินร้อยเลยนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมมาที่ค่ายมวยสเดชพันธ์นะครับเมื่อเช้าเพิ่งเหยียบตาชั่งได้หนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ตามพิกัดนะครับส่วนคู่ชกครับเป็นเพชรตะวันเพชรจินดาครับนักชกวัยสิบเจ็ดปีจากจังหวัดลพบุรีนะครับเพชรตะวันตัวนี้ก็เป็นมวยซ้ายนะครับเป็นมวยซ้ายฝีมือครับประเภทจังหวะสองนะตั้งรับจับทางเตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับศอกสับศอกฟันแรงครับหลักเหลี่ยมตัวดีนะครับรูปร่างช่วงชกนี่มาได้เปรียบเลยนะสำหรับธนาของเจ้าเพชรตะวันนะครับเมื่อเช้าครับเพิ่งเหยียบตาชั่งได้ หนึ่งร้อยสิบสองจุดสอง ครับทำการลดน้ำหนักไปนิดหน่อยครับเพียงแค่ ศูนย์จุดสอง นะครับน้ำหนักปล่อยๆห้าสิบสี่กิโลกรัมนะครับรูปร่างได้เปรียบเยอะเลยนะสำหรับเจ้าเพชรตะวันนะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับก็เข่ากับฝีมือนะครับประเภทมวยเข่าครบเครื่องนะครับหัวจิตหัวใจดีกล้าแลกกล้าบวกนะครับขึ้นมาจากตัวสำรองเนี่ยก็ต้องที่เจ้าหนึ่งสยามนะครับประเภทมวยซ้ายฝีมือจัดจ้านครับตั้งรับจับทางนะครับอาวุธหนักอาวุธคมเนี่ยก็ต้องที่เจ้าเพชรตะวันนะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับเบื้องต้นเนี่ยผมชอบไปที่มวยเข่านะผมชอบหนึ่งสยามโซเดชพันธ์ครับ ต้นๆนะฝีมืออาจจะเป็นรองหน่อยนะครับถ้าไม่พลาดโดนศอกนับน็อกแตกหรือว่าเมามีอาการไปก่อนนะเชื่อว่ายืดเยื้อกันไปเกมยาวๆนะครับดูว่าหัวจิตหัวใจนะครับธาตุมวยลูกทรหดท้ายๆของเจ้าหนึ่งสยามนี่เขาจะดูดีกว่านะครับลุ้นไปปลายนะครับออกชอบไปที่หนึ่งสยามสอเดชพันธ์ครับวันนี้ท้ายๆนะครับจะเฉือนเอาชนะเพชรตะวันเพชรจินดาไปได้แบบสนุกดุเดือดเลยนะครับระวังศอกหน่อยนะครับไม่พลาดโดนศอกนับน็อกแตกไปก่อนไปปลายนะครับออกชอบไปที่หนึ่งสยามสอเดชพันธ์นะครับเลทเปิดขึ้นมาอยู่ที่หนึ่งสยามสิบเอ็ดแปดนะครับออกชอบไปที่หนึ่งสยามสอเดชพันธ์นะครับ คู่ที่สามครับเป็นคู่รองของรายการครับเด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูลครับพบกับวันวิเศษสอเดชพันธ์ในพิกัดหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์นะครับเป็นคู่มวยแก้มือหลังตานะครับเด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูลครับนักชกวัยยี่สิบเอ็ดปีจากจังหวัดสตูลนะครับเด่นพยัคฆ์ตัวนี้ก็เป็นมวยฝีมือนะครับเป็นมวยฝีมือมวยขวาเป็นมวยคนจัดครับประเภทจังหวะสองนะตั้งรับจับทางเตะขวาต่อยขวานะครับไล่แขนกดแขนดันแทงสู้นะครับหมัดสวนศอกสวนแรงครับหลักเหลี่ยมฝีมือดีเลยนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมไปที่เกียรติเพชรเป็นมวยคนจัดนะครับเมื่อเช้าขึ้นเหยียบตาชั่งได้ หนึ่งร้อย สิบเก้าจุดสี่ ครับทำการลดน้ำหนักไป ศูนย์จุดสี่ นะครับน้ำหนักปล่อยๆก็ ห้าสิบเก้า กิโลกรัมนะครับสำหรับธนาของเด่นพยัคฆ์นะครับส่วนคู่ชกครับเป็นวันวิเศษสอเดชพันธ์ครับหรือว่าเจ้าวันวิเศษลูกบ้านใหญ่ครับนักชกวัย สิบเก้า ปีจากจังหวัดตรังนะครับวันวิเศษตัวนี้ก็เป็นมวยซ้ายนะครับเป็นมวยซ้ายฝีมือเช่นกันนะครับประเภทเตะซ้ายต่อยซ้ายเตะต่อยแรงครับหมัดสวนศอกสวนอันตรายนะอาวุธหนักอาวุธคมเลยนะครับปอดใหญ่ปลายแรงนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมไปที่ค่ายมวยสอเดชพันธ์นะครับเมื่อเช้าขึ้นเหยียบตาชั่งได้ หนึ่งร้อยสิบเก้าจุดแปด ครับตามการลดน้ำหนักไป ศูนย์จุดแปด นะครับน้ำหนักปล่อยๆก็ ห้าสิบแปด กิโลกรัมนะครับน้ำหนักปล่อยๆน้อยกว่า หนึ่ง กิโลนะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับก็เป็นการแก้มือนะเคยชกกันมาหนึ่งครั้งที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีแห่งนี้ครับวันนั้นก็เป็นทางด้านของเจ้าเด่นพยัคฆ์นะครับที่เอาชนะน็อกมาได้ ช่วงหลังนี่ก็ถือว่าไปทำฟอร์มดีขึ้นมานะสำหรับเจ้าวันวิเศษนะครับวันนี้ก็มีโอกาสแก้มือล้างตากันใหม่นะครับชกกันในพิกัด หนึ่งร้อยสิบเก้า ปอนด์เท่ากันนะครับก็ฝีมือกับฝีมือนะครับซ้ายกับขวาครับเจ้าวันวิเศษที่เป็นมวยซ้ายนะครับในขณะที่เจ้าเด่นพยัคฆ์นี่เป็นมวยขวานะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับส่วนตัวเนี่ยผมชอบวันวิเศษสอเดชพันธ์นะดูว่าที่ต่อที่โดนต่อโดนนะดูว่าซ้ายของเจ้าวันวิเศษเนี่ยเขาจะหนักแรงกว่านะครับวันนั้นไปพลาดโดนหมัดนิดเดียวนะครับถ้าไม่พลาดเนี่ยดูว่าเบียดไปเบียดมาเนี่ยดูว่าอาวุธของเจ้าวันวิเศษเนี่ยเขาจะหนักแรงกว่านะครับดูว่าวันนี้น่าจะแก้เกมมาดีนะครับเลทเปิดขึ้นมานี่อยู่ที่เด่นพยัคฆ์ห้าสี่นะผมออกรองนะครับไปที่วันวิเศษสอเดชพันธ์ครับสายหนักแรงกว่านะครับทีต่อทีโดนต่อโดนครับวันนี้จะเอาชนะเด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูลไปได้นะครับสำหรับคู่รองของรายการนะครับออกรองครับไปที่วันวิเศษสอเดชพันธ์นะครับ คู่ที่สี่ครับเป็นคู่เอกนำรายการในสัปดาห์นี้ครับเพชรพลันชัยครับพบกับวินสิทธิ์เจนิ่มนะครับในพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์นะครับมาดูกันที่มุมแดงครับเพชรพลันชัยครับหรือว่าเจ้าเพชรหกเก้าสุราษฎร์ครับนักชกวัยยี่สิบเอ็ดปีจากนครศรีธรรมราชนะครับเจ้าเพชรตัวนี้ก็เป็นมวยเข่านะครับเป็นมวยเข่าครบเครื่องครับเป็นมวยขวานะครับประเภทวงในนะปั๊มรัดมัดตีนะครับหมัดหนักศอกแรงครับอาวุธหลากหลายเลยนะครับสำหรับทางของเจ้าเพชรนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยพลันชัยนะครับชกที่ช่องเจ็ดสีหน้าเสือนี่แข็งโป๊กเลยนะครับเมื่อเช้าขึ้นเหยียบตาชั่งได้ หนึ่งร้อยสามสิบจุดสี่ ครับทำการลดน้ำหนักไป ศูนย์จุดสี่ นะครับน้ำหนักปล่อยๆก็ หกสิบสี่ กิโลกรัมนะครับสำหรับฐานะของเจ้าเพชรนะครับส่วนคู่ชกครับเป็นวินสิทธิ์เจนิ่มครับหรือว่าเจ้าวินมรัตนบัณฑิตครับนักชกวัย ยี่สิบสาม ปีจากจังหวัดชัยภูมินะครับเจ้าวินตัวนี้ก็เป็นมวยฝีมือนะครับเป็นมวยฝีมือมวยขวานะครับประเภทเตะขวาต่อยขวานะครับซ้ายหน้าเตะแม่นเตะแรงครับประเภทเขาได้ฝีมือได้อะนะครับเป็นรุ่นพี่นะครับกระดูกมวยการผ่านมวยดีเลยนะครับสำหรับทางของเจ้าวินนะครับวันนี้ก็เป็นมวยที่มาเข้าเวรแทนนะครับเจ้าปฏิหารพอหลักบุญที่ได้แจ้งถอนออกไปนะครับเมื่อเช้าขึ้นเหยียบตาชั่งได้ หนึ่งร้อยสามสิบ ปอนด์ตามพิกัดนะครับน้ำหนักปล่อยๆก็ หกสิบสอง กิโลกรัมนะครับปล่อยๆน้อยกว่า สอง กิโลเลยนะสำหรับทางของเจ้าวินนะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับก็เป็นคู่มวยแก้มือหลังตานะเคยชกกันมาหนึ่งครั้งครับเมื่อปี หกสี่อ่ะนะครับวันนั้นก็เป็นทางด้านของเจ้าวินนะครับที่เอาชนะมาได้ นะครับวันนี้ก็โคจรมาแก้มือหลังตากันใหม่นะครับที่ช่องเจ็ดสีเลยนะครับชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์เท่ากันนะครับก็สดบทเก๋านะครับประเภทรุ่นน้องได้หนุ่มได้สดเขาในเหนียวกล้าและกล้าบวกในก็ต้องที่เจ้าเพชรนะครับประเภทจังหวะฝีมือตั้งรับจับทางนะครับเขาได้ฝีมือได้กระดูกดีเก๋าเกมเคยชนะมานี่ก็ต้องที่เจ้าวินนะครับชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์เท่ากันนะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับเบื้องต้นเนี่ยผมชอบไปที่มวยในรายการนะผมชอบเจ้าเพชรพลันชัยครับดูว่าช่วงหลังในสภาพร่างกายจะดูดีกว่านะครับและวันนี้เป็นมวยในรายการนะครับแน่นอนครับการเตรียมตัวการฟิตซ้อมย่อมดูดีกว่านะครับสีเสื้อพลันชัยด้วยนะครับชกกันที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีนะครับในเกมที่เบียดเบียดในเกมที่สูสีเนี่ยผมดูว่าแพ้ยากมากนะครับเลทเปิดขึ้นมาครับอยู่ที่เพชรสองหนึ่งเลยนะครับก็ยังออกชอบไปที่เพชรพลันชัยอยู่นะครับดูว่ามาตรฐานความเชื่อถือในช่วงหลังนะครับสีเสื้อหน้าเสือในเวทีดูดีกว่านะครับเป็นมวยในรายการครับการเตรียมตัวการฟิตซ้อมย่อมดูดีกว่านะครับวันนี้จะเอาชนะเจ้าวินสิทธิ์เจนิ่มแก้มือหลังตาได้นะครับสำหรับคู่เอกนำรายการนะครับเบื้องต้นออกชอบเพชรพลันชัยนะครับ และนี่ก็เป็นน้ำหนักเนื้อตัวครับรายการมวยไทยเจ็ดสีนะครับที่จะทำการแข่งขันกันในวันนี้นะครับวันอาทิตย์ที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากสนามมวยช่องเจ็ดสีนะครับมีการถ่ายทอดสดทางช่องเจ็ด เอช ดี หมายเลข สามสิบห้า นะครับเริ่มถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปนะครับและนี่ก็เป็นทั้งหมดของวันนี้นะครับหากว่าวาจาใดในนี้ไม่สุภาพหรือว่าไม่ถูกต้องก็ต้องกราบขออภัยแฟนมวยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ